Thank mm-hmm <laughs> ผัดผักเอื้อยนวลละออง มีรำกนกกลายเยอะ คำคำสอดสี i'm um... ระลมจิตนะอนจิให้เหมือหน,นะนี่ลใลนอนนะนะอย่าตรา Terima <coughs> kasih telah <coughs> menonton! <coughs>